ณ บัดนี้ จะได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาสัตถุธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องเพิ่มพูนบุญกุศล เนื่องในงานบำเพ็ญกุศลศพหลวงพ่อ พระครูพัฒธรรมคุณ ซึ่งถือว่าเป็นพระมหาเถระที่ ทรงคุณอันประเสริฐเกิดคุณอเนกอนันต์ ต่อสังคมสงฆ์และสาธุชนทั้งหลาย น้อมถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูพิพิธปรการ ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอปราสาท ท่านอาจารย์พระมหาวิสิทธิ์ ธีรวังโส เจ้าคณะอำเภอพนมดงรัก คณะสงฆ์ทุกรูป ต่อทั้งเชิญพรท่านในอำเภอ พนมดงรัก ญาติโยมผู้มากับสาธุชนทุกท่านที่ได้มาร่วมงาน ในงานบำเพ็ญกุศลศพหลวงปู่ในวันนี้ วัฏจักรของชีวิตเราที่ผ่านมา เราก็ได้ประสบพบเจอ หลายสิ่งหลายอย่าง จนมันเป็นปรากฏการณ์ของชีวิต ที่สั่งสมอยู่ในตัวเรา และขยายสู่คนรอบข้าง วิถีชีวิตของพระมหาเถระรูปหนึ่งเนี่ย ในพื้นฐานเบื้องต้น ท่านเป็นหมอยา รักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วย ด้วยความเมตตากรุณาธรรม ที่พยายามเห็นความสำคัญว่าชีวิตของคนเรานั้น มีทุกข์ ทุกข์ทางกายและทุกข์ทางใจ ทุกข์ทางกายต้องได้รับการบำบัดดูแลจาก ยาทั้งหลายทั้งปวงจากคุณหมอ ดังนั้นหลวงพ่อเป็นทั้งคุณหมอ ที่ดูแลรักษาคนไข้มาแต่ต้น นอกจากนั้นท่านเป็นหมอรักษาใจ ที่ให้กำลังใจลูกศิษย์ลูกหาอย่างมากมาย นั้นสาธุชนทั้งหลายถ้าเรามองโจทย์ของชีวิตอย่างนี้เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าสุดท้าย ปลายทางของชีวิตคนทุกคนล้วนต้องการความสุข และคนที่จะมีความสุขได้ต้องเป็นคนดี และคนที่จะเป็นคนดีได้ต้องมีมโนธรรม ดังนั้นจิตพื้นฐานอันสำคัญที่เป็นวิถีชีวิตของหลวงพ่อหลวงปู่เราเนี่ย มันเริ่มต้นด้วยเมตตากรุณาธรรม พอท่านได้ใช้ชีวิตของท่าน อย่างมีคุณประโยชน์สาธุชนทั้งหลาย ได้ให้ความสำคัญเกื้อกูลในกิจทั้งปวง เป็นที่เคารพศรัทธาของคนทั้งหลาย น้ำใจที่ญาติโยมมาถวายสักการะ ท่านได้แจกจ่ายไปกับลูกศิษย์ลูกหา สร้างโบสถ์วัดฉันเพลสร้างโบสถ์วัดระกาไกรสอนเกื้อกูลกิจการ วัดวารามต่างๆแม้คณะสงฆ์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยท่านได้เกื้อกูล นั่นเป็นพื้นฐานของใจ ที่มีอยู่ในตัวท่าน นั้นเมื่อมองอย่างนี้พอท่านได้จากพวกเราไป สิ่งทั้งหลายที่เราพึงได้ตอบแทนวันนี้เป็นน้ำใจ เรียกน้ำใจที่เราเห็นความสำคัญการอยู่ร่วมกันในทางสังคม เป็นศูนย์รวมอันสำคัญในขณะนี้ว่า มันก็มีโจทย์อยู่สองข้อ เรามาวันนี้เรามาเพื่ออะไร แล้วอันที่สองเราได้อะไรกลับไปบ้านบ้าง นั้นวันนี้เรามาเพื่อแสดงน้ำใจ ตั้งแต่ที่หลวงปู่ท่านมรณภาพ คณะสงฆ์เองหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดพระสังฆาธิการ ได้มาเกื้อกูลดูแล เพื่อการจัดงานศพครั้งนี้เนี่ยดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม เขาเรียกกิจแห่งการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน มันเป็นความสะท้อน ด้วยข้อเท็จจริงของชีวิตว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียว เราอยู่ด้วยการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แม้คณะสงฆ์เองก็มาดูมาแล ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาใกล้ๆก็มาดูมาแล เพื่อให้การจัดงานดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยดีงามนี่คือกิจอันแรก กิจอันที่สองเนี่ย เรามาแสดงน้ำใจ เรียกว่าอปาจายนกิจกิจแห่งการแสดงความเคารพใกล้ไกล ความเคารพเนี่ยมันเป็นปัจจัยการอยู่ร่วมกันในทางสังคมสาธุชนทั้งหลายถ้าเรามองดีๆเรามองใกล้ๆตัวเราก็จะเห็นว่า วันนี้เรามาเคารพศพของหลวงปู่หลวงพ่อ เมื่อตอนประมาณสัก5 โมงเศษๆคณาจารย์ซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ มีศาสตราจารย์อยู่ 4-5 ท่านที่จะบรรยายในมหาวิทยาลัย ราชมงคล วิทยาเขตสุรินทร์เรามาร่วมเคารพศพท่าน มาร่วมเป็นเจ้าภาพ การแสดงความเคารพเนี่ย เป็นพิธีการอันหนึ่งที่ให้เกิดจากจิตที่น้อมก็เรียกว่ากายอ่อนน้อมวจีอ่อนหวานมโนอ่อนโยน กิจทั้งหลายทั้งปวงที่เราแสดงความเคารพต่อหลวงปู่เนี่ย มันเป็นพฤติกรรมของเราเอง นั้นเมื่อเราแสดงออกไปเนี่ย ความอ่อนน้อมอ่อนถ่อมตนอยู่ในตัวเรามันก็ปรากฏแล้ว วิถีชีวิตเหล่านี้มันก็เกื้อกูลกันในทางสังคม เหมือนเราเป็นผู้บังคับบัญชา ถ้าเกิดผู้ใต้บังคับบัญชามีความสัมมาคารวะรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย เราเองก็ยังมีความรู้สึกของชอบใจ หรือเรามีเห็นเด็กน้อยๆตัวเล็กน้อย ยกมือไหว้เราเราก็ชื่นใจ อันเนี้ย เป็นการแสดงความเคารพต่อหลวงปู่หลวงพ่อแต่เป็นการให้เกียรติแต่ตัวเองเป็นการให้ความเคารพต่อตัวเราด้วย นั่นคือประการที่สอง ประการที่สามเนี่ย เรียกว่าปูชนียกิจกิจแห่งการบูชา เรามาร่วมบูชา มาร่วมเป็นเจ้าภาพ ก็ดีมาเป็นเจ้าภาพสุภิธรรมก็ดีเป็นเจ้าภาพกันเทศหรือกิจกรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่มีอยู่ทั้งหมด เป็นการแสดงถึงการบูชา สักการะบูชาตระเตรียมสิ่งของสวยงามเหมาะสมสมเกียรติสมฐานะของหลวงปู่ หรือสมเกียรติสมฐานะแก่ผู้จัดด้วยฐานะที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังเนี่ย ก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุดนั่นแหละ การบูชาเป็นการน้อมนำความดีงามของ อีกคนคนหนึ่งมาใส่ตัวเรา ทำไมต้องพูดอย่างนั้นเหตุผลง่ายๆก็คือว่า สังเกตง่ายๆว่าเรารักเราเคารพใคร เรามักจะเชื่อฟัง น้อมนำวิถีชีวิตของคนเหล่านั้นมาประพฤติปฏิบัติด้วย เรารักเราเคารพหลวงพ่อ เราก็มีวิถีชีวิตที่ถูกถ่ายทอดถ่ายโอนมาจากหลวงพ่อหลวงปู่เรามาใช้ด้วย นี่เป็นส่วนสำคัญว่าความกตัญญูเนี่ยเป็นการสานต่อความดีงามจากรุ่นสู่รุ่น วันนี้หลวงปู่จากไปถามว่าลูกศิษย์ลูกหาท่านใดที่จะสนองตอบ แนวทางของการใช้ชีวิตของท่านเนี่ยมาสู่การปฏิบัติของลูกศิษย์ลูกหา เรามีพ่อมีแม่ พ่อแม่มีความปรารถนาดีกับเรา มุ่งหวังที่จะเห็นความสุขความเจริญของเรา ท่านให้อะไรเรามาเป็นสิ่งดีงามถ้าเราน้อมมาปฏิบัติก็เกิดคุณเกิดประโยชน์สำหรับการใช้ชีวิตของเรานั้นการบูชาคือน้อมนำความดีงามของท่านมาประพฤติปฏิบัติย่อมเป็นคุณเป็นประโยชน์ ส่วนประการสุดท้ายเรามาตั้งใจ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลถวายท่าน การทำบุญอุทิศส่วนกุศลเนี่ย มันเป็นการรำลึกความดีงาม ของท่าน มาใส่ใจเรา เหมือนเราคิดถึงพ่อถึงแม่เนี่ย มีอยู่คำหนึ่งที่เราจะคุ้นเคยก็คือ ตอนที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ไปเยี่ยมพระเจ้าสุโธทนะซึ่งเป็นพระบิดาเนี่ย พระเจ้าสุโธทนะกำลังจะสวรรคต ก็รำพึงรำพัน คิดถึงคนนั้นคิดถึงคนนี้ พระพุทธองค์ก็เลยตรัสบอกว่า พระพุทธองค์ไม่ได้สวรรคตไปไหนหรอก พระพุทธองค์ยังอยู่กับพระราหุลยังอยู่กับ พระองค์อยู่ยังอยู่ในเครือญาติหลายคนในสืบเชื้อสายเนี่ย มันเป็นหลักคิดอันหนึ่งที่น่าสนใจ ว่า สิ่งที่เป็นมรดกของหลวงปู่หลวงพ่อเราเนี่ย เมื่อหลวงปู่จากไปแต่ร่างกาย แต่ว่ามรดกอันล้ำค่าที่หลวงปู่ทิ้งให้เราเนี่ยมันยังอยู่กับเรา นั้นความดีงามเนี่ย จึงถูกถ่ายทอดผ่านกระบวนการเชิงวัฒนธรรม เราจะเห็นว่าการทำบุญอุทิศส่วนกุศลเหมือนเราไปทำบุญให้ คนที่เราเคารพนับถือเราก็นึกถึงท่านพอนึกถึงท่านแล้วเนี่ย เราก็น้อมความดีงามของท่านมาใช้มาประพฤติปฏิบัติอันเดียวกันแม้หลวงปู่จะจากพวกเราไป ท่านก็ทิ้งมรดกแห่งธรรมไว้เยอะแยะเลยเราก็รำลึกนึกถึงคุณความดีของท่านเราก็มาใช้ จะทำอะไรก็คิดถึงว่า หลวงปู่เคยแนะนำเคยพร่ำสอนไว้อะไรบ้างที่เขาควรจะตระหนักควรจะทบทวนเนี่ยเหมือนเราคิดถึงพ่อถึงแม่เราจะทำอะไรก็ ไม่อยากให้ท่านต้องเสียใจจากการกระทำของเราอันนี้คือเจตนาหลักในการทำบุญที่ส่วนกุศลไปให้ แต่อย่างไรก็ตามที่กล่าวเป็นโจทย์สองข้อว่า มาวันนี้มาทำอะไร แล้วเราได้อะไรกลับไปบ้าน ในบาลีที่ยกขึ้นเบื้องต้นว่าจิตตังทันตังสุขาวหังเนี่ย จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ ด้วยเหตุด้วยผลคือการที่จะเป็น เกจิอาจารย์ ที่เป็นที่เคารพนับถือของคนทั้งหลาย หรือการที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จของชีวิตเนี่ย มันเริ่มต้นจากใจ มโนปุผังขมามโนเศรษฐามโนมยา มนสาเจปทุเถนะภาสติวากโรติวาตโต นัง ทุกขมะนเวติ จากกังวะวหะโตปะทัง ในบท นี้เนี่ยมันบ่งบอกอะไร บอกว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงนี้มีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ ทุกอย่างจะสำเร็จขึ้นด้วยใจ ดังนั้นบุคคลผู้ใจร้าย จะพูดจะทำอะไร ความกรรมของบุคคลนั้นเนี่ย มันก็จะตามไป ดุจล้อ แห่งเกวียนเนี่ยมันก็จะตามรอยโคไป ไม่จบไม่สิ้นเป็นวัฏจักรของชีวิตเรา ดังนั้นแสดงให้เห็นอย่างหนึ่งว่า ในเทศกาลหรือวันสำคัญเนี่ย หลวงปู่จะเจิมให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย จริงๆถ้าเราได้กลับมาคิดก็คือ บุคคลที่จะยืนหยัดในฐานะที่เป็นกิอาจารย์เนี่ย สำคัญที่สุดคือจิตต้องมั่นคง จิตใจต้องเข้มแข็ง จิตต้องยืนอยู่ในสถานะอย่างใดอย่างหนึ่งที่มั่นคง จึงจะก่อให้เกิดเป็นพลังมหาศาล นั้นสังเกตง่ายๆก็คือว่าถ้าพระเถระที่เป็นกิจอาจารย์เนี่ยเราไปใกล้แล้วเราจะรู้สึกว่าเราอบอุ่นเราปลอดภัย อันนี้เป็นส่วนสำคัญว่า ในการที่จะฝึกจิตของตนให้เข้มแข็งแข็งแรงเนี่ยเราทำยังไง ถ้าใจเราเข้มแข็งเนี่ย เหมือนกล่าวเบื้องต้นว่า คนทุกคนต้องการความสุขแต่คนที่จะมีความสุขได้ต้องเป็นคนดีแล้วคนที่จะเป็นคนดีได้ต้องมีมโนธรรมแสดงว่ามันเริ่มต้นจากใจทั้งนั้นเลย เมื่อใจเราเป็นกาใจเราเป็นนายนะกายเราเป็นบ่าวมันเริ่มต้นจากใจ เมื่อเริ่มต้นจากใจ เราได้ตรวจสอบใจเราบ้างไหมอย่างเงี้ย เรากลับมาตรวจสอบใจเราสักหน่อยหนึ่งดีไหม ธรรมชาติของสิ่งที่มันเป็นปัจจัย มากระทบเราแต่ละวันละวันเนี่ย เรามีความรู้สึกยังไงบ้าง มันจะมีอยู่สองสามคำที่เราคุ้นเคยหนึ่งชอบอันที่สองไม่ชอบอันที่สามก็เฉยเฉย สิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับเราสิ่งไหนที่มันถูกโฉลกเราชอบใจเราเรามักจะชอบใจ เหมือนเราเข้ามาในสถานที่นี้เนี่ยเราเห็นการจัดสถานที่สวยงามเหมาะสม เราเห็นแล้วเรารู้สึกของความปลื้มใจภูมิใจ ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ท่านก็ดี ในฐานะที่เป็นคณะทำงานจัดงานก็ดีหรือสถานะของความเป็นแขกที่มาร่วมงานเนี่ยเรายังภูมิใจแสดงว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันสอดรับกับความรู้สึกของเราอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองบางทีเราไปในงานเนี่ย แล้วมันเกิดความรู้สึกโอ้โหอันนู้นก็ไม่เป็นระเบียบอันนี้ก็ไม่ถูกต้อง มันเอเละเคขะไปหมดนะมันกระทบเราในทางที่มันไม่สอดรับกับใจเราเนี่ยเรามักจะทุกข์ใจ ส่วนประเด็นที่สามนี่ก็คือว่าเราเฉยๆอะ เราก็จะอยู่เฉยๆดีไม่ดีเราก็ไม่รู้เราก็จะอยู่เฉยๆนั้นถ้าเราสังเกตใจส่วนนี้เนี่ยก็อยากจะฝากหลักคิดอันหนึ่งว่า ในหนังสือหลวงปู่ฝากไว้เป็นหนังสือหลวงปู่ดูลฝากไว้ก็คืออย่าส่งจิตออกนอก มันจะเป็นทุกข์ คำว่าอย่าส่งจิตออกนอกมันจะเป็นทุกข์เนี่ย คือหมายความว่าเมื่อมีสิ่งมากระทบเราเนี่ย ถามว่าใจเราเป็นยังไง ถ้าใจเราชอบ สภาพเมื่อเราชอบแล้วส่วนใหญ่เราจะปรุงแต่งไปในทางที่เป็นคุณสำหรับตัวเอง พอมันเป็นคุณสำหรับตัวเองการแสดงความเป็นเจ้าของเริ่มปรากฏละ พอความแสดงว่าเจ้าของปรากฏเราก็อยากได้ในสิ่งที่เราชอบมา เพื่อให้เป็นเจ้าของตัวเองแต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงพอมันเปลี่ยน แล้วเรากลับมีความรู้สึกของความไม่ชอบตามมาถ้ามองดูดีมันเหมือนกับเด็กเข้าห้างอ่ะ เวลาเด็กเข้าห้างเป็นยังไงก็เห็นอะไรที่ชอบใจแล้วก็ร้องอยากได้ พออยากได้ซื้อมาได้ไปถึงบ้านก็ขว้างทิ้งนะ ดังนั้นจิตของคนเรามันจะเป็นลักษณะเดียวกัน ดังนั้นถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นอะไรหลายๆกับชีวิตเราเนี่ย เจอทุกวันทุกวันก็ลองสำรวจดูวันนี้ก็อยากจะฝากเครื่องมือตรวจสอบใจสักหน่อยนึง ตรวจสอบใจเราสักหน่อยนึงว่าใจเราเป็นยังไงกับความเป็นจริงหรือปรากฏการณ์ของชีวิตที่เราประสบพบเจออยู่เนืองๆ เหมือนฟังเทศน์วันนี้ชอบไหม ถ้าไม่ชอบ ก็บอกไม่ชอบ ถ้าชอบก็บอกว่าชอบ หรือเฉยๆนะ มันมีอยู่ตอนหนึ่งที่ ชาวกรุงเทพมหานคร มา เที่ยวงานช้างสุรินทร์นั่นแหละสมัยก่อนหลวงปู่ดูล ทีนี้สมัยก่อนมันเสียงอึกทึกครึกโครมเนาะทั้งกลางวันกลางคืน โยมก็เลยไปถามว่าหลวงปู่ ไม่หนวกหูหรืออย่างไร พอเสียงมันดังกลางคืนก็ดนตรีกลางวันก็3 อย่าง 15อยู่เท่านั้นทั้งวัน หลวงปู่ก็ตอบว่า ได้ยินแต่ก็ไม่ได้ฟัง ได้ยินแต่ไม่ได้ฟังเนี่ย กิจอันนี้ สาธุชนทั้งหลายสามารถนำไปปรับใช้ได้เลย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยปัจจัยภายนอกเราไม่สามารถที่จะควบคุมให้มันสอดรับกับความรู้สึกของเราได้ เราเห็นสิ่งที่ชอบ มันสนองต่อความรู้สึกของเราเราเห็นสิ่งที่ไม่ชอบมันไม่สนองต่อความรู้สึกของเรา เราเห็นแล้วเราก็เฉยๆนั้นสรรพสิ่งทั้งหลายเราไม่สามารถควบคุมให้มันเป็นไปตามความต้องการแก่เราได้ในทุกเรื่องนั้นสิ่งสำคัญก็คือ ให้เราได้ตรวจสอบใจของเราหน่อยว่า เมื่อปรากฏการณ์ของชีวิตของเราที่เกิดขึ้นในแต่ละวันละวันเนี่ย มันส่งผลต่อใจเรายังไง ใจเราเศร้าหมองไหมใจเราเป็นทุกข์ไหม อันเนี้ย ให้สังเกตใจตัวเองไม่ต้องไปสังเกตคนอื่นเขาอย่างเงี้ย ประการที่สองเนี่ย พอมีสิ่งมากระทบใจเรากระเทือนไหม คำว่ากระเทือนคือมันมีความรู้สึกว่าเราสูญเสียความเป็นตัวของตัวเราไป นะมันสูญเสียความเป็นตัวของตัวเราไป อันเนี้ยลองสังเกตดู ประการที่สามเนี่ย เมื่อมีสิ่งมากระทบกระทั่งเราเนี่ย ใจเรามีขึ้นมีลงไหม คำว่ามีขึ้นมีลงหมายความว่ามันชอบแล้วมันไปยึดติดกับความสิ่งที่ชอบไหม ถ้าเรายังผูกติดในสิ่งที่เราชอบ เราก็จะจมอยู่กับมัน เมื่อเราจมอยู่กับมันอันนี้คือที่มาของปัญหาชีวิตเราเพราะเราสูญเสียของความเป็นตัวของตัวเราไปแล้วเพราะใจเราไปผูกไว้กับสิ่งเหล่านั้น อันนี้ประการที่สามประการที่สี่เนี่ย สิ่งที่มากระทบเราปรากฏการณ์ของชีวิตเราทุกวันทุกวันเนี่ย จิตเรามีอิสระพอไหม อิสระจากอะไรอิสระจากสิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบเราสามารถที่จะมองเห็นความเป็นจริงของมันอย่างตรงไปตรงมา อันเนี้ยใจเป็นอิสระพอไหม และอันสุดท้ายเนี่ย เรารู้ถึงภาวะที่มันเกิดขึ้นกับใจ เหมือนกำลังนั่งฟังอยู่เนี่ย ถ้าเราไม่ชอบเราก็บอกว่าไม่ชอบเรารู้ว่าไม่ชอบ ถ้าเราชอบเราก็บอกว่าชอบหรือเราเฉยๆเราก็รู้ว่าเฉยๆอันเนี้ยหัวใจสำคัญก็คือว่าเราจัดวาง กายใจของเราให้มันเกิดคุณเกิดประโยชน์สำหรับการใช้ชีวิตของเราหรือไม่อย่างไรหรือเราจัดวางกายใจเรากับการดำเนินชีวิตของเราเนี่ย มันสะสมอะไรไว้ในตัวเรา มันสะสมความ ทุกข์ใจไว้ไหม หรือมันสลัดวางทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับใจเราอย่างสบายๆเนี่ย อันเนี้ยถ้าเราได้เรียนได้ฝึกฝนอยู่เนืองๆเราจะเข้าใจว่า จิตเรานั้นได้รับการฝึกฝนมาดี เราก็จะอยู่อย่างเป็นสุขได้ ดังนั้นสาธุชนทั้งหลาย ถ้าเรามองถึง หลวงปู่ที่ท่านเป็นเกจิอาจารย์ ที่ท่านได้อุทิศตนเพื่องานพระศาสนา ที่ท่านได้เสียสละ เห็นความสำคัญของลูกศิษย์ลูกหาใกล้ๆเนี่ย จิตของท่านมั่นคง เมื่อจิตมั่นคงมันจะมีพลังในตัวเราแต่สำคัญก็คือว่าเมื่อมันเกิดขึ้นกับชีวิตเราแล้วเนี่ย เราติดบ่วงแห่งความคิดเราหรือไม่ การแสวงหาความรู้สึกที่ดีที่งามนั่นนะเราจะไม่พบความจริงเขาจึงบอกว่าจงมองความจริง จากความจริง อย่ามองความจริงจากความคิด ถ้าเรามองความจริงจากความคิดเราจะไม่พบความจริงเราจะพบเฉพาะเหยื่อทางความคิดของเราเท่านั้นเองหมายความว่าอะไรหมายความว่าสรรพสิ่งทั้งหลายที่เรา เกี่ยวข้องกับเรา บางครั้งเราไม่ดูตามความเป็นจริงที่มันปรากฏแต่เราแสวงหาสิ่งที่มันสอดรับกับความรู้สึกของเรา ไอ้อย่างนี้เนี่ย ตัวสัพเพสังขาราทุกขาก็เรียกสภาพการปรุงแต่งของใจมันเป็นทุกข์อย่างนี้จิตเราหาความสงบได้ยาก เพราะการพักผ่อนของใจเนี่ยมันคือจิตที่มันสงบมันเย็นจิตจึงจะมีพลัง แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามถ้าเราติดบ่วงแห่งความคิดเหล่านั้นเนี่ย เราจะไม่พบความจริงของชีวิตสุดท้าย ไอ้ตัวที่ปรุงแต่งของใจมันก็จะกลายเป็นความทุกข์สำหรับตัวเราเสียเปล่า ดังนั้นเมื่อเราฐานะที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่เนี่ย หลวงปู่มีจิตอันเข้มแข็งแข็งแรง หลวงปู่เป็นเกจิอาจารย์ ดังนั้นเราก็นำวิธีการฝึกจิตให้เกิดความมั่นคง เมื่อจิตเรามั่นคงแล้วเนี่ยจิตเราตั้งมั่นดี จิตไม่คลอนแคลนไม่หวั่นไหวจิตที่มันเป็นอิสระพอในการดำรงชีวิตของเราในแต่ละวันละวัน เราก็จะอยู่อย่างเป็นสุขได้ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นมงคลของเราด้วยที่เรามีโอกาสได้มากราบได้มารำลึกนึกถึงคุณงามความดีของหลวงปู่หลวงพ่อเราก็น้อมนำความดีงามของท่านเหล่านั้นแหละเอาไปใช้ มีคำกล่าวสั้นๆว่า หลวงปู่เป็นครูของศิษย์ หมายความว่าได้ปลูกฝังถ่ายทอดความรู้ แนวทางของการใช้ชีวิตสู่ลูกศิษย์ลูกหาอย่างมากมาย หลวงปู่เป็นมิตรของชาวบ้าน เป็นกัลยาณมิตรของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานข้าราชการหรือญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตั้งแต่วิถีชีวิตก่อนที่จะเป็นเกจิอาจารย์นั้นท่านเป็นหมอของชาวบ้านมาก่อน นั่นคือเป็นมิตรของชาวบ้าน หลวงปู่เป็นข้าราชการของพระศาสนา ได้ทำหน้าที่ของเป็นพระสังฆาธิการเป็นเจ้าคณะตำบลมาอย่างต่อเนื่อง หลวงปู่เป็นพระของพระราชา เป็นพระสมณศักดิ์ว่าที่พระครูพัฒธรรมคุณนั่นก็หลวงปู่ได้ทำหน้าที่จนวาระสุดท้ายของชีวิตดังนั้นสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้รับฟังการชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา ในการฝึกฝนจิตใจของตัวเราเหตุผลที่ได้ยกหัวข้อธรรมข้อนี้ขึ้นมาก็หมายความว่า แม้จะมีปัจจัยที่มันเกื้อกูลกับชีวิตเราอย่างมากมาย แต่สิ่งเหล่านั้น มันไม่สามารถนำพาให้เราพ้นจากบ่วงแห่งทุกข์ได้ แต่เมื่อเราฝึกฝนจิตใจของเราแข็งแรง รู้เท่าทันสภาพความเป็นจริงอย่างตรงไปตรงมา จัดวางกายวาจาใจของเราอย่างเหมาะอย่างควร เราก็ย่อมสามารถพ้นแห่งบ่วงแห่งความทุกข์ได้ การที่เราได้มาร่วมบุญก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลสำหรับเราแต่นั้นได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา ท้ายที่สุดนี้ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ ต่อต้นทุนแห่งความดีงามที่หลวงปู่พระครูพัฒธรรมคุณ ท่านได้ประพฤติวัดปฏิบัติมาเสียสละอุทิศตนเพื่องานพระศาสนาเกื้อกูลอนุเคราะห์สงเคราะห์ชุมชนชาวบ้านมาอย่างต่อเนื่อง คุณงามความดีของพระมหาเถระที่เมตตา ในวันนี้มีน้ำจิตน้ำใจของหลวงพ่อพระครูพิศวรการ ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอปราสาทต่อตั้งท่านจันทร์พระมหาวิสิทธิ์ธีรวังโส เจ้าคณะอำเภอพนมดงรักคณะสงฆ์ทุกรูปน้ำจิตน้ำใจของท่านในอำเภอทางอำเภอเมืองพนมดงรักก็ดีท่านผู้กำกับก็ดีสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้ก็ดี จงรวมเป็นตบะเป็นภลวะปัจจัย หนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของหลวงปู่หาไปสู่ภพภูมิใดที่ยังมีความทุกข์เข้าไปแพร่พานขอต้นทุนแห่งบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้จงหนุนนำให้ดวงวิญญาณของท่านไปสู่สุคติภพ มีมนุษย์สมบัติสวรรคสมบัตินิพพานสมบัติเป็นบั้นปลาย สะท้อนย้อนบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่ทุกท่านประกอบไว้ดีแล้วนี้ จงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านและครอบครัว จงเป็นผู้มีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรง มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ มีความมั่งคั่งและมั่นคงในชีวิตและก็เจริญด้วยพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละต่อตันธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ